ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ อันนี้ผ่านไปแล้วคลิปหนึ่งค่ะคลิปนี้คลิปที่สองเป็นผ้าตัดเสื้อค่ะ ค่ะผ้าตัดเสื้อค่ะรหัสสองนะคะเป็นงานดำค่ะ ค่ะผ้าดำ ค่ะใส่ออกงานดำนะคะงานขาวดำค่ะ ค่ะผ้าสองเมตรค่ะสองเมตรเก้าร้อยบาทนะคะสองเมตรเก้าร้อยบาทค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ เป็นผ้าดำนะคะเก้าร้อยบาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะเป็นสีดำค่ะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะเป็นงานดำค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเก้าร้อยบาทค่ะพวกนี้มันไม่ได้มัดหมี่ใส่นะคะ ค่ะรหัสสองค่ะ ค่ะโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ สีนี้เป็นสีโอรสค่ะโอรสอ่อนนะคะ ค่ะเป็นสีโอรสอ่อนเกือบจะเป็นสีครีมนิดหนึ่งนะคะเป็นโอรสอ่อนนะคะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะราคาอยู่ที่สองเม็ดเก้าร้อยบาทนะคะตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ ค่ะท่านจะเอาไปตัดเสื้อ ค่ะนุ่งออกงานบุญช่วงออกพรรษาเนี่ยค่ะช่วงบุญกฐินเนี่ยค่ะมองหาผ้าไหมสวยๆตัดเสื้อใส่ออกงานนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะเสื้อสองเสื้อเสื้อตัวหนึ่งเก้าร้อยบาทได้ ได้สองเม็ดนะคะ สองเม็ดต่อเสื้อตัวหนึ่งนะคะ ค่ะสองเม็ดเก้าร้อยบาทค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะเป็นสีโอรสนะคะ ค่ะเอามากค่ะผ้านี้ค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะหรือสีโอรสค่ะสีโอรสออกโอรสอ่อนนะคะ โอรสอ่อนออกครีมๆนิดหนึ่งนะคะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนผ้าตัดเสื้อค่ะ ค่ะนี่ผืนนี้ค่ะเป็น เป็นสีฟ้าค่ะ สีฟ้าอ่อนนะคะ ค่ะท่านอยากได้สีไหนให้โทรทักคุณแม่มานะคะ ค่ะสองเม็ดเก้าร้อยบาทต่อเสื้อตัวหนึ่งนะคะค่ะได้เสื้อผืนหนึ่งค่ะตัดได้เสื้อผืนหนึ่งนะคะ คนอ้วนก็ได้เสื้อผืนหนึ่งเหมือนกันนะคะคนจ่อยคนอ้วนคนผอมถ้าคนผอมหน่อยก็เหลือผ้าค่ะ ค่ะถ้าคนอ้วนคน คุณแม่ก็ตัดเสื้อสองเม็ดเหมือนกันค่ะ ค่ะเป็นสีฟ้าอ่อนค่ะ เก้าร้อยบาทต่อเสื้อผืนหนึ่งนะคะสองเม็ดค่ะ ค่ะคุณแม่ถือนี่สองเม็ดนะคะเพราะว่า ค่ะตัดออกให้ลูกค้าแล้วอีกสองเม็ดค่ะ ค่ะนี่ค่ะสีขาวงาช้างค่ะเป็นสีขาวงาช้างของคุณแม่สีขาวครีมค่ะ ค่ะนี่ขาวงาช้างค่ะ ค่ะขาวงาช้างสวยค่ะ แต่ก่อนคุณแม่ก็ขาวครีมเหมือนกันแหละ พอดีซักไปซักมาก็ออกเป็นขาวงาช้างค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อย บาท สองเม็ดเก้าร้อย บาทต่อเสื้อผืนหนึ่งนะคะ ค่ะ ผืนนี้ชุดหนึ่งค่ะ อยู่กับมือของคุณแม่ยกนี่ค่ะ หนึ่งชุดพอดีนะคะ สี่เม็ดค่ะ ได้ ได้ทั้งชุดนะคะ ได้ทั้งเสื้อ ได้ทั้งผ้าถุงนะคะ ค่ะ ผืนนี้มีอยู่สี่เม็ดค่ะ ยังไม่ได้ตัดออกนะคะ เป็นสีขาวงาช้างค่ะ ใส่ออกงาน ค่ะ ใส่ไปงานขาวนะคะ ค่ะ เวลาเราไปปฏิบัติธรรมค่ะ สวยมากค่ะ เราใส่เป็นผ้าไหมนี่ค่ะ ตัดเป็นชุดค่ะ ค่ะ เวลาเราไปงานขาวนะคะ ค่ะ ตัดเป็นชุดสวยงามมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ถ้าเอา สองเม็ดเก้าร้อย บาท ถ้าเอา สี่เม็ดค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ออกเป็นสี สีกะปินะคะ สีกะปิอมชมพูนิดหนึ่งนะคะ เป็นกะปิอมชมพูนิดหนึ่งค่ะ ค่ะ กะปิอมชมพูค่ะ อยู่ที่ราคา สองเม็ดเก้าร้อย บาทเหมือนกันค่ะ กะปิอมชมพูค่ะ สองเม็ดเก้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ เป็นผ้าตัดเสื้อนะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ สองเม็ดเก้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เป็นสีกะปิอมชมพูนิดหนึ่งนะคะ อ้าว คุณแม่พูดผิดนะคะ ขออภัยค่ะ สีกลีบบัวค่ะ ค่ะ เป็นกลีบบัวค่ะ อมชมพูนิดหนึ่งนะคะ ไม่ใช่สีกะปินะคะ คุณแม่บรรยายผิดขออภัยค่ะ เป็นกลีบบัวค่ะ กลีบปีจะอาจจะทึบกว่านี้นิดหนึ่งนะคะ ผืนนี้เป็นสีกลีบบัวนะคะ ค่ะ รหัส รหัสสามเป็นสีกลีบบัวนะคะ รหัสสามนี่กลีบบัวค่ะ ไม่ใช่กะปินะคะ ค่ะ สี่เม็ดค่ะ อยู่ในกำมือของคุณแม่นี่สี่เม็ดนะคะ ถ้าลูกค้าจะเอาสองเม็ดคุณแม่ก็ตัดแยกให้ได้นะคะ สองเม็ดเก้าร้อยบาทค่ะ สองเม็ดต่อเสื้อตัวหนึ่งเก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นสีกลีบบัวค่ะ ค่ะ ผืนนี้เป็นสีเขียวมิ้นนะคะ เขียวมิ้นนี่มีอยู่สี่เม็ดนะคะ ค่ะ ยังไม่ได้ตัดออกนะคะ ถ้าตัดออกไปก็ท่านไหนจะเอาก็ทักมาได้ค่ะ ค่ะ สองเม็ดเก้าร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าตัดเสื้อไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ เป็นสีเขียวมิ้นนะคะ ค่ะ ตัวนี้เขียวมิ้นค่ะ ค่ะ เขียวมิ้นอมฟ้านิดหนึ่งค่ะ จะเขียวมิ้นจะอมฟ้านิดหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้ก็สวยนะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยบาทค่ะ สองเม็ดเก้าร้อยบาทนะคะ สี่เม็ดพันแปดนะคะ ถ้าท่านจะเอาหมดทั้งชุดนี้ก็พันแปดนะคะ ค่ะ ตัดเป็นชุดก็สวยนะคะ ใส่ออกงานบุญกฐินช่วงนี้ค่ะ ออกพรรษานี่ค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นเขียวมิ้นค่ะ ค่ะ ผืนนี้เป็นสีชมพูค่ะ ค่ะ ผืนนี้เป็นสีชมพูนะคะ ค่ะ ชมพูก็เก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ สองเมตรเก้าร้อยบาทนะคะ เป็นชมพูนะคะ ค่ะ ท่านไหนที่ชอบสีไหนมักสีไหนก็โทรทักได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยค่ะ ค่ะ อยู่ที่สองเมตรเก้าร้อยบาทค่ะ สองเมตรเก้าร้อยบาทต่อเสื้อผืนหนึ่งนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ เป็นชมพูอ่อนสวยงามมากค่ะ ค่ะ เก้าร้อยบาทค่ะ ไหมมันขึ้นค่ะ ไหมขึ้นราคามากค่ะ ช่วงนี้คนทอก็เคยทอสิบคนก็ลดลงเหลือห้าคน เพราะว่าไปไม่ไหวกับไหมเส้นไหมวัตถุดิบไหมแพงค่ะ ค่ะ ทุกอย่างแพงลอยตัวทุกอย่างนะคะ ค่ะ ไม่ขึ้นแต่น้ำมันนะคะ เส้นไหมก็ขึ้นค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ